ครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเตอร์สตีเกน และวันนี้เราก็อยู่กับสนาม มิตรผลสเตเดี้ยมของราชันมังกรราชบุรีมิตรผลนะครับ เราจะเข้าไปดูกันเลยครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง นะครับ ผมใช้เวลาสร้างประมาณ2วันนะครับ แต่ไม่ติดต่อกันครับ ประมาณ10 ชั่วโมงนะครับ แต่ไม่ติดต่อกันครับ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ สร้างกับน้อง2คนครับ อันนี้ห้องทีมเหย้า โอ้โห มีหลายห้อง มีหลายห้องเลยครับ นี่ครับ มีตั้งหลายห้องนะครับ โอ้ มีทั้งห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ เต็มไปทั้งหมดเลย ก็ มีบันไดขึ้นไปชั้น2ก็ตรงนี้ครับ ค้างคาวเต็มเลยครับ ชั้น2ก็ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ก็เป็นแค่ห้องพักทีมเหย้าครับ แล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องออกไปดูข้างนอก นี่ครับ ทางนี้ก็ทางเดินเข้าสู่สนามครับ ไปดูกันเลย วู้ ราชบุรีมิตรผลสเตเดียมนะครับ สามารถจุคนได้ 13,000 ที่นั่งครับ ถามว่าตรงนั้นคืออะไร ก็คืออะไรผมก็ไม่ทราบ ผมเห็นในสนามเขาทำ แต่เขาไม่มีสแตนฝั่งนี้ครับ ครับ มิตรผลสเตเดียม ราชบุรี แล้วก็มีสปอตไลท์ติดนะครับ สปอตไลท์แล้วก็ scoreboard เอาไปดูข้างหลังนี้ครับ ก็เป็นสนามต่างๆที่ผมสร้าง นี่ครับข้างหลัง สุดสวยเลยครับผม มิตรผลสเตเดียม ราชบุรี สนามน้องใหม่ไทยลีกครับ นี่ก็สนามชลบุรี นั่นก็บุรีรัมย์ โอ้โห นี่ครับ มีห้อง VIP 10 ห้องครับ เราไปดูตรงนี้ครับ ตรงนี้มันไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ ขออภัยครับ เพราะมันสร้างยาก ตรงนี้ก็ เป็นทางขึ้นไปห้อง VIP นะครับ แล้วก็กดลงมา แล้วก็เราก็จะขึ้นไปดูห้อง VIP ของสนามฟุตบอล นี่ครับ ขึ้นไป อันนี้ทางขึ้นนะครับ ห้องเปล่า แล้วเข้าไป ตรงนี้ก็เป็น VIP 1 ก็ยังไม่เติมอะไรมากนะครับ นี่ก็คือ VIP 1 ครับ นี่ก็เป็นห้อง VIP นะครับ มีหลายห้องครับ เราจะไปลงบันไดฝั่ง นี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เราก็จะลงบันได ประตู มันมีหลายห้องนะครับ นี่ก็ห้องยังไม่ได้สร้างครับ อันนี้ก็ห้องเปล่าครับ นี่เป็นห้องบันไดทางขึ้นชั้น2 อันนี้ก็เป็นรูปมังกรไม่เหมือนเท่าไหร่หรอกครับ เมกาสโตร์ครับ อันนี้ก็ชั้น2 อันนี้ก็เป็นทางขึ้นไปชั้น VIP เหมือนกันครับ นี่ครับ ขึ้นไป VIP ขึ้นมาครับ ก็เปิดประตู แล้วก็เลือกห้อง VIP นี้ครับ VIP สุดท้าย เปิดออกมาดูกันครับ สภาพก็สวยดีนะครับ สนามนี้ ผมว่าสวยระดับต้นๆของเมืองไทยเลยครับ ไป ดู ข้างล่างกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรดี บ้าง ตรงนั้นก็จะ เป็นเนี่ยครับ เป็น scoreboard แล้วก็ไฟสปอตไลท์ครับ ตรงนั้นก็จะเขียนว่ามิตรผลสเตเดี้ยม แล้วตรงนี้ก็จะเขียนว่าราชบุรีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งสตาฟโค้ชทีมเหย้าทีมเยือนครับ อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่ก็ขออภัยนะครับ ขึ้นไปดู ฝั่งตรงนี้ มิตรผลสเตเดี้ยม ราชบุรีครับ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ใครอยากไป ไม่ไกลครับ ห่างจากตัวเมือง 3 กิโลเมตร สวยมากครับ ผมว่าสนามนี้สวยระดับต้นๆของไทยลีกครับ โดยเฉพาะสีของเด่นเป็นสีเด่นตาของสโมสรเลยครับ ก็อย่าลืมไปไว้เยี่ยมชม แล้วก็ ฝาก Subscribe และติดตาม Channel ของผมนะครับ TER STEGEN Channel ถ้าอยากสร้างให้ผมสร้างสนามเลยก็บอกมานะครับ หรืออยากให้ผมสอนทำอะไรก็ บอกมาได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ